สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก่อนขึ้นพระธาตุดอยคำเราก็จะมาแวะที่ศาล ปู่แสะย่าแสะก่อนนะครับ พอดีปอน มาขออะไรบางอย่างไว้กับท่านนะครับ เดี๋ยวปอนจะต้องมาแก้นิดนึงแก้นิดนึง คนก็จะมาทำกันเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวปอนขอทำบุญก่อนเนาะ ปอนถ่ายทำใหม่ ของปู่แสะย่าแสะนะครับ ก็จะมีคนมาทำกันบุญกันเรื่อยๆนะครับ ปอนก็มาแก้บน ที่ปอนขอกับท่านไว้นะครับ ปอนมาจุด ธูปจุดเทียนก่อนนะครับ ก็มาจุดธูปก่อนนะครับ ไหว้เสร็จแล้วก็มาจุดธูปเนาะ ปักให้ลงครั้งเดียว นะครับ โอเคศาลปู่แสะย่าแสะนะครับ ถัดจากศาลปู่แสะย่าแสะ นะครับ <coughs> ถัดจากศาลปู่แสะย่าแสะ ก็จะเป็น ศาลควายกีบดำเพิ่งควายกีบดำเพิ่งนะครับ ควายกีบดำเพิ่ง นะครับ ก็จะมีคนมาถวายความดำ สู่พระเทวฤาษีนะครับ <coughs> ส่วนนี้เป็นควายเผือกเขาคำนะครับ ก็มาถวายสักการะได้เหมือนกันนะครับ เนาะ <coughs> เดี๋ยวปอนขอแวะเสี่ยงเซียมซีแป๊บนึงนะครับ ได้เบอร์ 22 นะคะ 22 พาไปอ่านกันเนาะ เบอร์ 22 นะครับ สุขจากการทำ ลงมือทำ ความสุขเป็นเรื่องแปลก ใครๆ ต่างไขว่คว้าเรียกหาความสุข แต่คนมีความสุข และรู้จักความสุขจริงๆ มักมีไม่มากนะครับ คำนายนี้บ่งบอกว่าคุณกำลังโชคดี จะมีจิตใจสดชื่น แจ่มใส และพบกับความสุข ที่หลายคนมองข้าม อย่าเข้าใจผิด ความสุขคือความสบาย คุณได้พบความสุข ก็น่าจะภูมิใจ และก็ผลยาวกว่านั้น นั่นคือความสุขจากการลงมือทำ ความสุขจากการลงมือทำ เป็นความรู้สึกเพลิดเพลิน เป็นสมาธิกับสิ่งที่ทำนะครับ ชัดไหมนี่ สิ่งที่ทำอาจเหน็ดเหนื่อยหัวใจ และคือการทำงานจดจ่อต่อเนื่องยาวนาน อ่านหนังสือ กีฬา วาดรูป ปลูกต้นไม้ ว่าดั่นพรชีวิตให้น่าใจหาย ลองพาตัวเองออกไปจากกรอบการทำงานอันเคร่งเครียดสู่โลกความส่วนตัวที่ใบพัดไม่ซ้ำซากจำเจ ด้วยการลงมือทำกระทำสักอย่างไม่ใช่งานประจำ อย่างใจจดใจจ่อต่อเนื่อง ยาวนานเพียงพอ ทำอย่างเพลิดเพลินเป็นสมาธิ แล้วคุณจะพบสิ่งโชคดีและมีสุขได้ คำถามชวนคิดนะครับ โดยประมาณนี้ เบอร์ 22 ที่ปอนได้นะครับ โอเคครับ ปอนก็พามาไหว้ปู่แสะย่าแสะแล้วเนาะ ปอนจะพาไปเที่ยววัดดอยคำแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขึ้นวัดดอยคำกันเนาะ